แม่กับร้านอ่องกันไปแล้ว สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะบอกกับซองน้องอาเนยเลยพี่น้อง เอ้า แล้วจิรอบ่ ไหนใส่มาเบิ่งดู ป้าทำไมจืดนะจิรอไปขุดนั่นใส่คือได้ลายแท้แม่
ที่หลอกกำลังแข้ง โอ้ยแข้งนี่
ป้าทุกพี่น้องเอ้ย จนเปียกมันหยอดบ่ดูผู้ใหญ่จืด
สำบายดีพี่น้อง ที่พาร้านเมื่อกวดที่รอ
อันนี้เมื่ออย่าสอบมาใหญ่นะลูกเด้อ คือบ่ใส่เอาเกือบย่างเมื่อ
เมื่อกับแม่สิพาออกมาเข้ากลัวขาวเด้อ
เออ น้องเสือหน่อยกับไอคิวรับเลยพี่น้อง น้องเสือน้อยนอนเลยพี่น้อง อันนี้ก็เบาคิวยาก โอ้ไผโอ้มันน้องแต่เอาคิวยาก แก้มบมเอาเสือน้อยพี่น้อง ตอนนี้แม่เอาเนยก็สิลงลกกาพี่น้อง ลุยไปลุยกับน้องคำพี่น้อง โอ้ย ลูกนอนแล้วก็แล่นลงมาพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง ลกกาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะหน้ายังบ่ทันแล้วเนาะ ตรงนี้ก็ยังเอิงเติงอยู่ ลกหมัดไผหมัดมันเลยได้นี่ เฮ็ดงานเร่งพี่น้องเอ้ย คนก็ลิ้นอย่างนี้อยู่แต่ว่า มีแสงแดดนะจักหน่อย
สบายดีได้อพี่น้องเด้อ
ป้าลุงไกลไปโหดไปจัก แม่ลูกอ่อนเขาให้ลูกกะพี่น้องเอ้ย สาวๆไปดำพี่น้อง
ฟังจริงเด็กหน่อยหายพร้อมพี่น้องเอ้ย
หูกระตั้งอยู่ติ
แม่
ทางไหนก็ผักเบิ่งผักส้มเด้อพี่น้องเด้ออย่าพาเบื่อลูกแม่จืดเด้อพี่น้อง น้ำหน้าบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย ยังเอิงเติงอยู่พู มีแต่ตากายังบ่ทันได้ดำเลยพี่น้องเอ้ย ไห้หนึ่งก็ยังบ่ทันแตะเลยหน้าทงนี่เนาะ พี่น้องอันนี้ก็เมื่อยเมื่อยพี่น้องเร่งโลกะ แข่งกับเวลาน้องเสื้อน้อยพี่น้องเอ้ย สู้ๆพี่น้อง น้องคำตัดทางกะพี่น้องเอ้ย อันนี้พ่อแม่อันเนยตัดแล้วได้36อันนี้ น้องคำได้50พี่น้องน้องคำแห่งไว้พี่น้องเอ้ย ฮ่าเถอะ
ข้าวพี่น้องเอ้ยโลกากันเลย
โลกาแลนพี่น้องตอนนี้ก็
โลกาที่จะเป็นโรคหัวใจพี่น้อง
<laughs> เป็นวิ่งเป็นเวียน
เมื่อยแล่นเอาขึ้นนมมาลูกกินแล่นลงมาแล่นไปแล่นมาอยู่
บ่มีเวลาพักไว้ซะ
แม่
ลูกรับแดดทำได้กันไม่ได้ลงพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดจังได๋ซะนะ
ตอนนี้ก็ซากันขึ้นกินข้าวซะก่อน
ขึ้นกินข้าวขึ้นกินน้ำก่อนพี่น้อง เอานมให้ลูกกินอีกก่อน <laughs> พอแล้วก็ เป็นแต่หัวนะพี่น้องเนาะ แม่ลูกอ่อนสองคนแม่จื้นจมมือเมื่อวานนี่เนาะ พะนะกูเบื่อพะนะมีแต่แม่ลูกอ่อนย่างไปย่างมา <laughs> สิเมื่อหน้ากับบ่เมื่อเขาดับหน้าได้เป็นไห้สองไห้แล้วว่าซั่น ยังย่างว่ากันเลาะไปเลาะมากูเบื่อกูสินี่ <laughs> ที่แม่ลูกอ่อนไหลกันหยาบหยาบอยู่ไหลกันไปไหลกันมาอยู่พี่น้องในเฮือนน่ะ โอ้ยมันคัก ได้หัวขนาด ไปล้างน้ำน้องไป ตอนนี้ก็ล้างน้ำน้องเนาะดีกว่าพี่น้อง น้ำน้องหน่อยให้มันนั่นนี่ก็ไฟเด้อพี่น้อง ไฟใส ผักที่ต้มออก โธ่
กูอมหมาซะก่อน
ศูนย์เลี้ยงเด็กพี่น้อง
กินงัวงัวงัว จนบ่ได้หาเวลาเขี่ยหมาเขี่ยผู้
<laughs> แม่จื้นจะบ่มีเวลาเกี่ยวหมาคนวะ
โอ้ย
โพดโพเลย
ความเนาะ
เสือน้อยก็ลืงเล่นบ่เฮิงนี่ก็กินนมนอนอีกแล้วนี่ ตอนเช้านอนโลกก็บ่นอนอีกพี่น้องเอ้ยจ้องเพิ่นรับแต่ก็รีวอีก
พระก่อนลูกเอ้ยอย่าพระก่อนให้กูหันใจแหน่
เคี้ยวยักษ์ จะสั่ง น้องแกมบุ๋มให้ถามนี่ยังหน้าจังหายน้องแกมบุ๋ม
ยังซองไห้เข่งบ่ลุง
สองให้เครื่องผู้ ป้าตัวก็เฮ็ดเอาหมักโจกขุดมันแข็งบ่
พูดจังไดรถไทยบ่มีก็ให้เข้ามาคาดไทยไว้ให้ มันดำบ่ได้ที่หน้าพนาแข็ง
หาดินทราย
หน้าพนาดินทรายน่ะ
ไปสั่งน้ำคือหลายท่านเป่งบ่ตกบ่
บ่ต้องแบ่งมันไหล
จังว่าโอ้ยแม่สิว่าสุพัง จังว่าคุณยังมาโคบอกเอื้อยแน่ ความพ้นมานี่อย่าพากดำ มึงนี่กล้าไปดำอีกไง
นี่นุ่ม
จะบ่เห็นว่าป้ายเขาก็ยังดำอยู่บางอย่างมันมาเองบ่มาเงี้ยพายอยู่ทางเทิง
แม่น
เอาข้าวมันคืออ๋อ ฮะ อันนี้
พายอยู่ทางเทิง
อืม
เขาดำน่ะขวบเบิดแปะแปะอยู่แต่ละให้นะ
แม่น
เสียดำใหม่เบิดทุให้เนี่ย
มันสิบ่เปื่อยบ่ฮะว่ะ น้องแก้มบุ๋มว่าเพิ่นว่าเว้ามื้อเช้าว่ากะจักสิพอหรือบ่บ่เพิ่นว่าบ่บุ๋ม กะสิพออยู่บ่ลอย
กล้ากะว่าน้องสดิษกระดอน
มันสั่น
บ่พ่อก็ไปลกเอา
อยู่ลุ่มพู้นแหล้ว
เมื่อกี้ อันตื่นเสียงไก่
เหี้ยเนี่ยคุยกับบ่มี
หาย
มาเฮือน
อืม
โอ้ยบักกล้วยเอ้ย บักกล้วยเอ้ย
เอ้ยเชื่อนาย
โอ้ย
เอิดเฮาว่าเนาะ
เชื่อนายเพิ่น เชื่อนายตาโลโลนะเออบุ้มย่านตา
สงสารหมู่ร้ายกับตัวเองก็เองจักเองขาด
เออบุ้มย่านตาโลเชื่อหน่อยเบอ
แล้วมาไม่ใช่ข้างยังใส่ยังมา
ฮะ
เราข้างอย่าว่ามาเมื่อเฮือนนะ
อ่า
มาลูก
ฮะฮะฮะ
เอาเลย มาเมื่อบ้านไงเข้าข้างอย่าว่า
ดิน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 นี่นี่นี่นี
ขั้นคือ่เก่าแล้วขั้น
3 เดือนปลายแล้วเด้อจ้านี่นี่
แต่เบื้องนี้เบื้องนี้แล้วถ้าเบื้องนี้ขั้นก็มูวางนี่
อือหือ
หาแค่วางเนี่ยนี่
มันงับข้างบ่ลูก
3 เดือนปลายแล้วเด้อเสือหน่อยนี่เด้อบ
บอกแล้วว่าไม่ได้เหยียบสักเทื่อ ขั้นนะเก่ากูมือ
ุ ญ
แต่เขาไปเอาคิดเขาไปเอา
บุญ
คิว อาทิ
ตาละโลนั่นพื้น
อยู่หันเองบ่หยุด
ตาละโลนั่นนอนน้ำเทียงหน้านี่แหละ
เก่า ให้กับเขา
หยัวหยัวสูนเลี้ยงเด็ก
เขาก็เอาข้าวหัวได้เฮา
มันเกิดเดือนไหนมัน
คำพากันฮุบเขาเมื่อยพี่น้องเลย
แดงไปหมดเลย
หืม
เดือนที่ลูกพอปีนึงบ่
แดงไปหมดว่าวางกับขั้น
ปีนึงก็เดือนที่
เหยียบมันนุ่มดี
เดือนสาม
เหยียบอยู่ซ้ายก็
สว่าง
ไม่
ยอกก็เหยียบแต่นี่จะก็เหยียบ
ไม่ใช่จื้นล่ำเมื่อวานนี่ป้าต่อ FC ว่ะ เสียงไม่ใช่จื้นเพราะเพราะว่าสันมวนมวนลายว่าสันไม่ใช่จื้นล่ำ ล่ำอันกล่อมลานนอน
<laughs>
<laughs> ลานบ่นอนค่ำแล้วยังงันไหสนั่นอยู่ ผู้สิลงโลกะก็รออยู่
สบายดีแล้วพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้
สบายดี
อ
เพิ่นก็เลยล่ำกล่อมลานบัด
เหยียบแอวก็จักหน่อยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยอยากไปใช้ก็ไปไปไม่อุบไม่อ่างแล้ว ท้องเบื้อง
<laughs>
เหยียบแอว
กวยอยู่
สบายดีไหม
น้องแตะเอาน้องไอคิวนั่นนะ ผู้ละคนอู่กับสองอันเลย
สบายดีป่ะลุงเห็นไหม
น้องอาเนยสวัสดีปะลุงหน่อยไหมลูก งาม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 ปีนมาพี่ พี่ เจ้าอาเนยก็ยังผมขาดว่ะ นอนละบ่สอแน่ ได้ที่นอนนั่นน้องไอคิวนอนน่ะบ่สอแน่
ได้ว่ายัง
เออ ปี
โจ้จิรกขำมืดบ่
ใส่จะลงได้
ตัวหน่อยก็ลงได้นี่
จะหายเมื่อยแล้วลูกเอ้ย หายลงรกญาติพ้นมาไง
เมื่อวานนี่เมื่อหา
เมื่อมาเมื่อคือเมื่อกองหรือเอาลูกแข่งพ้นเมื่อคือเมื่อว่างไงคะ
เออบ่อันอยากลงไปอีกนะให้เขานอนจะลงไปกันขึ้นมาเนาะ
เออ
ผ้าเอาลกนี่ ยังมันมีกาดำเดี๋ยวเขาก็มาเอาอีกนี่แม่เอ้ย ลกตัวสิตายว่ะแอวจนแข็งเกเรพี่น้องเอ้ยว่าสิกินยา อันซาร่าหรือว่ายานพาราอยู่พี่น้องให้น้องเสื้อนอนเฮิงแหน่ โอ้ย
ว่าที่จำแม่ผมเป็นแกก็เก่งแล้วสิตาย
ไว้แน่ไว้แน่น้องเสือหน่อยหายมาจักไล่มาน้องอันเนยก็ยืนแถวพายหน่อยนะก็โดดเลยตัวอำตัวอำตัวอำเมื่อวาน <laughs> แต่ฮู้ว่าบ่จักไล่บอกว่าไว้แน่แห่งเป็นสานะแบบมันเพิ่มเลย ไว้แน่ <laughs> ไว้แน่กันอ๋อหัวก็ยังสาแล้วเดี๋ยวจักยังก็โลดมันมาคุ้มกันเลย
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้ย
แม่งักเนี่ยแต่แม่เป็นแม่ลูกอ่อน ไปเห็นหน้าใจอยู่อัน บ้านนกกิโน อาเจอไปเอากล้วยลงมาอัน
นี่ยังรุดบ่ละบ่เลยนะ
จับแล้วตู้น้ำเด้อ
หักรุดบ่แล้วนะ
จะไปเล่น
กล้วยมากินน้ำ
มันบ่มี
อาเจอกำลังผัด
หักรุดบ่แล้ว
มันบ่มี
กล้วยแม่จะกล้วยแม่ไปจะมาชนการบาป
มันได้ก็เป็นงู
เออ
กูลูกผัดผูอยู่ในห่ม
เวลาเขาแบบนี้จะเป็น
แรงนี้แล้วก็แรงอยู่ห้องเก่าโอ้ยจะมันจะว่าคงก็ตายแล้วว่าบาป
อืม
มันจักแนวแรงแรงก็แรงอยู่
นี่มีได้
ข้าวนี่บ่ไหวเด้อ
อืม
คิ้วคิ้ว
ผ้าก็เป็นสากันยัง
ก็เลยว่าอะไรว่าเสียง
คิวคิว เอ้ย
ขอขั้นของเค็มเท่าไหร่
เอ้ยยังแม่นบ่
เห็ดคอกหมูพี่น้องเอ้ย ไปจอยเห็ดคอกหมูพอ
แล้ว200ประมาณนี้
เออบ่เสื้อรักลอยนะ
อยากลูกวางโต๊ะอยู่
ได้
200
ตรงไหนบ่ล่าใจของพ่อจะพักลอยไว้
อืม
บ่ได้มีใคร
เอ้ย
ตัวสีดำ
ไปจอยเห็ดคอกหมูบ่เสือน้อยบ่ เห็ดคอกหมูบ่เสือเพิ่น อือ
เจคิวได้ต่างนะลูก
อันนังมือนังนางเพิ่น
เจ้าซื้อเสื้อ
นังนางนาง
ซื้อวันไหนไหม
ใช่ไหม แม่นเบิดนั่นแหละ
ไปเบิ่งหมูพี่น้อง
เป็นกระถูก
หมู พ่อใหญ่เห็ดคอกหมูบ่นี่นะ บ่ พ่อใหญ่เห็ดคอกหมูบ่ อื
เรื่องได้แม่โทรเอา
อหือ
อืม ลูกค้าสูงคือยังอยู่จ้ะ
เอ อเด้อเพิ่นจับมือข่อยไว้
เรื่องนี้
เพิ่นจับมือข่อยไว้มึงดูหั่น เพิ่นอยากจับมือเขานั่นเออเด้อ เตรียมกรอบนอนแล้วนี่ผู้เฒ่าเนี่ยเตรียมกรอบนอนแล้ว
เถียง
ลงทีละคนแล้วทยอยลงเทียงแล้วจะมานั่งเผากันเนี่ยบ่ หืม มาคิวอยาก
เหยียบแอวให้บุ้มบุ้มมาเหยียบแอวเนี่ยบุ้ม
เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้อัปเดตให้บลุงเมืองเพียงเท่านี้เนาะ
เฮ้ย
ผักเบิ่งผักส้มคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีปะลุงเนี่ยลูก
สบายดีปะลุงลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้โหโอ้ยคิวอยากอันนี้อันนี้
เจ็บเลยมา
เฮ้ย เสื้อหน่อยกันนะ
มาแม่ลูกเลยคิว
เว้ย เอ้ คืน แต่ละคนนอนแจไฟแจมันเลย โน่ เออเน่